อ่ะสวัสดีนะครับ FC เกิดขึ้นมาอะไรกันนะครับ
ตัว ไทยคอมเมนต์ไทยจำได้ ว่าเป็นไทยแล้วก็เป็นรูปการ์ตูนเนี่ยยายสมอเนี่ยจาก FC แล้วมีความตั้งใจแล้วก็ไปครั้งแรกที่วังน้ำเขียว ตอนนั้นก็ พยายามแนะนำเนาะมีเสือพาไปที่ช่วย แล้วก็ ขับต้องยอมนะอายุ60เท่าไหร่แล้วเยอะ60กว่า66โหแต่ขับรถเก่งมากเลยนะแล้วก็การแต่งตัวเนี่ยเราแต่งตัว
เก่งอะไรกลางวันยังหลง
โดยด้วยวัยขนาดนี้ คือยายก็จะแต่งตัวแบบ
อืม
วัยรุ่น
ใช่ไหมเสือ
เวลาเดินเข้าไปเนี่ยต้องมองข้างหลังเนาะ
กลางวันแกยังหลงอ่ะเมื่อวานก็หลง
อ่ะ
อ๋อ
อันนี้เจ๊หนึ่งฤทัยโอ้เจ๊หนึ่งฤทัยเนี่ย คือมาจากคือเจ๊หนึ่งเนี่ยจะมาจากออนไลน์ตอนนั้นนะในสื่อออนไลน์เนาะพอช่วงไลฟ์สดเจ๊หนึ่งก็ได้มีโอกาสไป StreamYard อะไรต่างๆตอนนั้นบอกว่าเจ๊หนึ่งบอกว่าอาจารย์ไม่ไหวแล้วท้อ ท้อแล้วก็เจ๊หนึ่งพยายามเข้าไปผมจำได้ว่าเวลาแกไลฟ์สดไม่มีคนดูเลย2-3ช่องพยายามที่ให้ไปกำลังใจแล้วก็บอกแกก็เริ่มดีใจแล้วก็โดยมาแจ้งเกิดก็อยู่ช่อง StreamYard กับแอปพนันเนาะ
ไปเกิดที่ช่องพี่
เจอช่องแล้วก็
เกิดที่ช่องอาจารย์เสนค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มมีตัวตน
มีตัวตนที่ช่องอาจารย์
อืมเนาะ
แล้วก็
เสนมาก่อน
อ
เริ่มืรู้จักว่าตัวตนเนี่ยตัวเองต้องพูดยังไงเพราะว่าอยู่ในสายฟาด
ม อืม ตอนแรกนี่ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นใครเลยใช่ไหม
อันนี้ใครครับ
ไม่รู้
โอ้โหนี่
แม่บุญถิ่นกก
อ๋อแม่บุญถิ่นเนาะตอนนั้นผมมา
อืม
ก็อยู่ด้วยกัน
ไม่ทัน อ๋ออยู่ด้วยกันนะแต่ผมเคยได้ยินชื่ออยู่ตอนนั้นผมไม่ทัน
อืม
ทำมานานแล้ว
เอาเข้ามานานแล้ว
แต่ว่าไม่ดัง
อ๋อ
จะดังก็วันนี้แหละทำไงก็ได้ให้ดัง
อืม
แม่บุญถิ่น
เป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้า
อยู่ยุคของป้าคำใสเนาะ
จ้า
อ๋อ
นะ
เป็นแม่ค้า แล้วก็มาเปิด
คู่กันเลย
แต่ยังไม่ดัง
กันอยู่ด้วยกัน
เปิด เปิดช่องนานแล้ว
เปิดช่องท้าย
อ๋อ
แต่ว่าก็ยังไม่ดังเปิดช่องเองก็ไม่เกิด
ใช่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  เพราะจริงเราพวกเราเนี่ยคือแต่ละคนเป็นคนที่ข่าว จริงๆจริงๆเบนเนี่ยเบนแรกๆก็ยังไม่ดัง แต่เบนมาดัง คู่กับแอดบัต เพราะแอดบัตเป็นคนแรกที่ ไปเจอคนในเหตุการณ์นั้นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยควบคู่กัน เนี่ยเบนกับแอดบัต มาถึงดาราที่คนดังล่าสุด
ดังล่าสุด
ก็คนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่สองที่ได้มีโอกาสไป
อืม
เรียกว่าเป็นคนที่เป็นช่องที่สองเนาะตอนนั้นได้ ไปช่วยเปิดช่องเพราะว่าสาปาน เขาจะเป็นแม่ค้ารุ่นก็รุ่นแรกๆรุ่นแรกรุ่นน้องภาพสายอยู่ก็จะเป็นรุ่นนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็มี FC ที่ให้โทรศัพท์เนาะ ก็ใจดีแต่ตอนนั้นโทรศัพท์ตัวเอง ก็ยังอยู่แต่เสียหรือเปล่าตอนนั้นมันจะมีโทรศัพท์ที่ อยู่แต่โทรศัพท์ คือมันอาจจะทำ YouTube ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ไม่ค่อย work สเปคต่ำ ก็เลย FC ก็จะมีพี่จาก พี่อะไรนะ อ๋อโอเคจากประเทศนอร์เวย์ ก็เลยพาตอนนั้นได้มีโอกาสไปกับพี่คนนั้น <laughs> สาวปานก็จะบอกว่าพี่คนนั้นพี่คนนั้นเป็นใครเอ่ยก็พี่น้อง FC ก็คงจะน่าจะรู้จักถ้าติดตามเรื่องราวตอนนั้นเราไปซื้อที่เต่างอยตอนนั้นจะมีไป3 คนเนาะมีพี่คนนั้นแล้วก็ พี่แว่น ที่มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ได้มาก็ไปบุก ตอนแรกไปจอดรถสาวปานไปอยู่นู่นไปอยู่ที่ไร่มัน ไปกำลัง
พาไปทุ่งนา
ใช่ไปทุ่งนาเลยตอนนั้นลุยไปทุ่งนาแล้วก็พอไปมอบเสร็จก็เลยถามว่ามีช่องหรือยังยังไม่มีเนาะ ยังมีก็เลยได้พากันดัน คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นที่ตอนนั้นน่ะดันเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบบ คือมีจุดหนึ่งนะที่ดันก็อย่างช่องแรกที่ช่องแม่ออฟเนี่ยพ่อนิ่มเนี่ยก็ดันเพราะอะไรเพราะว่า คือเราต้องเข้าใจนะเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนะเพราะว่า คือเดี๋ยวค่อยเล่าถึงคิวก่อน นี่สาวปานนะสาวปาน
มีกิจกรรม
นี่ก็ จริงๆสาวปานก็หลังจากที่ โด่งดังมาเมื่อกี้ก็ดังมากเลยสาวปานก็ เริ่มใช่ไหม จริงก็สาวปานก็จะมีจุดขายของเฉพาะตัวนะ มาถึงช่องนี้นะ อ่ะตอนนี้เล่าเรื่องราว เป็นวิถีนะ แกก็จะเป็นแบบ สม่ำเสมอเนาะไม่ค่อยหวือหวาใช่ไหม ไม่ค่อยหวือหวาอย่างนี้เนี่ยแบบไปเรื่อยๆตั้งแต่ก็เวลาเล่าก็จะเป็นเรื่องของ
ใจนะคะที่สวนเสียบอยแอดมินดูแล
วิถีของ คนทั่วไป
อลังการขอบคุณค่ะ
คน เหตุการณ์เรื่องราวคนหายอะไรต่างๆก็ย่าหนิงแล้วก็วิถีของชุมชนอะไรต่างๆก็ย่าหนิง
อืมอืม
แล้วก็มีช่วงไหนที่ย่าหนิงที่คนเขาดูย่าหนิงเยอะที่เป็นดราม่าช่วงไหน อ๋อมีดราม่าสุดๆจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ไหม การอะไรนะที่คนดูย่าหนิงเยอะ อ๋ออุบัติเหตุใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้น FC เขาบอกว่าเขามาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ ปรากฏว่า FC ที่ว่าก็คือไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตน
ใช่ใช่ไม่มีตัวตน
แล้วแต่ชาแนลสวัสดีค่ะติดตามอยู่ขอบคุณค่ะ
จริงๆเราเห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยแบบ คือหลายเคสเนี่ยเคสของญาติหญิงก็คือ FC มาเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นบอกว่ามันจะมาร่วมงานแต่งของลูกชาย
วันนี้นะคะอาจารย์เสไม่อยู่แล้วนะคะ
ออกมาเป็นแอดมิน
เขามาอยู่ที่เป็นปีเลยนะเขามาเป็นแอดมินช่วยเหลือเรามาตลอดเวลาเราขึ้นไลฟ์ปุ๊บเขาจะมาทำมาดันช่อง
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณสุภัตรา
มา ให้เราเลย เราเชื่อใจเขา
ครับ
1 ปีเลยที่เขามาอยู่กับเราแล้วเราไม่คิดว่าเขาจะหลอกเรา
อ๋อ อืม ก็ตอนนั้นที่เขาเดินทางมาก็จะมาร่วมงานแต่ง
ใช่
งานแต่งของลูกชาย
ใช่
ปรากฏว่าคนที่ บอกว่าเป็น FC เป็นแอดมินเดี๋ยวนี้ก็ติดต่อไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็ไอ้ผลพวง มันจะมีบอกเคสที่สองเลยเคสเสือใช่ไหม
ใช่เสือก็โดน
อาจจะเป็นคนเดียวกัน เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเคสของเสือพาไปก็จะเป็นแบบหลอกให้รักใช่ไหม
อาจจะใช่
ชัดไหมคะชัดไหม <laughs>
หลอกให้รักเคสแบบหลอกให้รัก
หลอกให้รักแล้วก็จากไป
เค สย่าหนิงเนี่ยตกใจสุดๆเลยตอนนั้นเนาะเป็นเคสเขาเรียกเคสอะไรเคสแบบ
ใครชัดมั่งคะกดหนึ่งใครไม่ชัดกดสองค่ะแล้วแต่หวัดดีนะคะพี่ยูโรนะคะ
เฮ้ยแล้วเขาได้อะไรจากผมเนี่ย นะ ก็ทำเพื่ออะไร
เดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายเรารอลุงแถลงข่าวก่อนนะคะเพราะมีสื่อมาด้วยนะคะมีสื่อมาด้วยเนาะ
แต่เคสของเสือพาไปเนี่ยหลอกให้รักเลยเคสนั้น
แล้วเสือพาไป
นะ
เสือพาไปเนี่ยหมดไป
เสือน่ะ
อ๋อตอนนั้นเนี่ยเขาเป็น ตอนนั้นเป็นไงบ้างเสือ
รักรัก เสือก็ร้องไห้เลยแหละ
ไปดูโรงแรมแล้ว อ๋อไปดูโรงแรมแล้ว อ๋อ เนี่ยเคสของเสือน่าสนใจ อ่ะก็
นี่
ตอนนี้มาเคสของแม่ออฟพ่อนิ่มนะ สวัสดีแม่ออฟ คือแม่ออฟพ่อนิ่มเนี่ย เราจะเป็นเคส ที่อะไรนะ คือตั้งแต่แรกๆคือจะเป็นเคสที่เขาเรียกว่า คือเราเห็นว่าการช่วงปีใหม่เนาะปีใหม่แล้วก็เป็นช่วงที่ FC
3 มกราสมัครช่อง
คือเราคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้พ่อนิ่มแม่ออฟเนี่ย ตอนนั้นก็จะเปิดร้านขายกาแฟเนาะทำไงเหมือนลักษณะเอ๊ะทำไงให้เข้าใจ youtuber เพราะว่าช่วงนั้นมีกระแสที่จะไล่ youtuber ออกจากพื้นที่เนาะเราก็อยากให้ผู้นำชุมชนเนี่ยได้เข้าใจแม่ออฟใช่ไหมก็ติดต่อไปอะไรติดต่อไปแม่ออฟก็เอามาส่งตลอดแต่หลังจากนั้นก็เลยถามว่าพ่อนิ่มเนี่ย มีช่องหรือยังเปิดช่องก็อยากให้เหมือนลักษณะเป็นพี่น้องเราอ่ะ กับพวกเราแล้วเข้าใจความเป็นหัวอกของ youtuber พอหลังจากนั้นที่ก็เป็นช่องแรกที่ได้มามีโอกาสที่เปิดช่อง แล้วก็มีพี่น้อง FC ที่เข้าไปให้กำลังใจ คือจุดประสงค์หลักที่ผมคิดว่า